I took my time, I never.
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับในตอนนี้ของ Zad Channel ของเรานะครับผมจะชวนคุณผู้ชมให้ใช้เงินเพียง 20 บาทเปลี่ยนเจ้าโทรศัพท์มือถือของคุณผู้ชมให้กลายเป็นกล้องจุลทรรศน์ น่าเชื่อไหมครับ 20 บาทเท่านั้นทำให้โทรศัพท์มือถือกลายเป็นกล้องจุลทรรศน์ได้คุณผู้ชมจะหาว่าผมโม้นะเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าเราทำได้ยังไงแล้วผลมันออกมาเป็นยังไงนะครับเราเจ้า laser pointer ตัวนี้มาแกะออก 10 บาทแกะเลย โอเคจะใช้ได้หรือไม่ได้ก็ไม่รู้แหละแต่ว่าสิ่งที่เป็นสาระสำคัญคือเราต้องการเลนส์ที่อยู่ในนี้เลนส์ที่อยู่ในนี้นะเลนส์มันจะอยู่ในนี้ครับคุณผู้ชม ก็บางอันก็สามารถที่จะใช้ไขควงขันออกได้เลยแต่บางอันก็ไม่ออกที่ลองมาเมื่อกี้นะมันไม่ออกก็เลยใช้ครีมเอานะครับใช้ครีมครับก็มีเป็นช่องใช้ไขควงไขได้นะคุณผู้ชมแต่ผมทำนี้ ใช้ไขควงคุณผู้ชมสังเกตนะข้างในเนี่ยมันจะมีเลนส์อยู่ตัวหนึ่งมันจะมีเลนส์อยู่ตัวหนึ่งที่อยู่ในนี้นะเราจะใช้เลนส์ที่อยู่ในนี้ครับ เดี๋ยวเราจะส่องขยายเจ้าตัวนี้ดูว่าเป็นยังไงบ้าง เราจะมองเห็นว่ากล้องเราเนี่ยมองไกลไม่เห็นละแต่ถ้ามองใกล้ๆมองใกล้ๆนี่คุณผู้ชมเห็นไหมเห็นรอยกระดาษไหมเห็นรอยกระดาษไหมครับรอยกระดาษที่หยาบๆมาเนี่ยเห็นไหมคุณผู้ชมเห็นไหมมันกลายเป็นกล้องจุลทรรศน์ไปละอย่างนี้เราให้มันชัดๆนี่ เรามองเห็นได้ละเอียดขนาดนี้เลยนะคุณผู้ชมดูสิ นี่เห็นไหม เห็นไหมเรามองเห็นละเอียดมากเลย ครับเดี๋ยวผมจะเอาไปส่องอื่นให้คุณผู้ชมดูนะ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับเรื่องราวที่เรานำมาเสนอให้กับคุณผู้ชมที่สำคัญนะครับถ้าหากว่าชอบใจเนื้อหาที่มีสาระดีๆผมสัญญาว่าผมจะนำเรื่องราวที่มีสาระดีๆแล้วเกิดประโยชน์กับคุณผู้ชมในงบประมาณที่ถูกมากๆเอามาให้คุณผู้ชมได้เรียนรู้ได้ทดลองทำด้วยตัวของคุณผู้ชมเองนะครับชอบใจก็อย่าลืมติดตามกดติดตาม Zad Channel ของเราครับเดี๋ยวผมจะทำเรื่องดีๆนำมาเสนอให้คุณผู้ชมพบอีกครั้งครับสวัสดีครับ